สวัสดีครับนักเรียนม .ห้า ทับหนึ่งและห้าทับสองที่รักทุกคนครับวันนี้พบกับครูวุฒิเช่นเคยนะครับในวิชาทัศนศิลป์สองรหัส ศาสลาสามสองหนึ่งศูนย์สองครับวันนี้สัปดาห์ที่ห้านะครับวันนี้ สัปดาห์ที่ห้าดูตามหน้าจอนะครับจะขึ้นหน้าจอให้ดูว่าใบงาน มีอะไรบ้าง ครูจะสอนแบบคละกันนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนสอนที่โรงเรียน จะสลับไปสลับมา ก็ก็คงยังงงนะ ใบงานไม่ขึ้นสักครู่นะครับ อ่ะทำไมไม่ขึ้น ไม่เป็นไรนะครับ อ่าวันนี้ เราจะมาพูดกันเรื่องภาพไทยนะครับภาพไทย ภาพไทยที่เราเห็นกันก็คือมันมีหลายไทยนะครับ ในเนื้อหานั้นมีทั้งหมดอยู่สี่หัวข้อ หัวข้อที่หนึ่งที่มาของลายไทยก่อน ลายไทยจะไปประกอบเป็นภาพไทย ลายไทยมาจากไหนลายไทยก็มาจากสิ่งรอบตัวที่เราเห็นเช่นเปลวไฟ ตาอ้อยดอกบัว คลื่นทะเลก้อนหินอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มาประยุกต์มองและจินตนาการของ นักจินตนาการให้เป็นเส้นเป็นลายขึ้นมาจากนั้นก็เอาลายไทยนำมาประกอบเป็นภาพไทย ภาพไทยก็จะมีอยู่สี่ตัวนะครับที่เรารู้จักตัวพระตัวนางตัวยักษ์ตัวลิง เขาเรียกว่ากนกนารีกระบี่คชะ พระนางยักษ์ลิงนะครับตัวพระก็จะเป็นพระเอกตัวนางก็เป็นนางเอก ตัวยักษ์ก็เป็นตัวโกงนั่นแหละ ตัวลิงก็ตัวตลกละครก็จะมีตัวทั้งหมดอย่างน้อยต้องมีสี่ตัวเป็นตัวหลักนะครับอย่างอื่นก็เป็นตัวประกอบไปตัวประกอบไปพระนางยักษ์ลิงเป็นตัวหลักจะเป็นละคร ทีวีละครน้ำเน่าทั้งหลายที่เราดูก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับจะเป็นลิเกเป็นหมอลำ เป็นละครโรงใหญ่ก็จะมีพระนางยักษ์ลิง ทีนี้ในตัวพระตัวนางตัวยักษ์ตัวลิงก็จะมีผ้าไทย ไปเกี่ยวข้องกับการแต่งตัวของตัวพระตัวนางตัวยักษ์ตัวลิงตัวพระก็จะแต่งตัวดีหน่อยนะฮะจะมีมงกุฎมีชฎา มีเสื้อผ้าที่เป็นลักษณะของ ของลายไทย ประกอบนะครับแต่ประกอบ เดี๋ยวคุณจะลองปรับที่หน้าจออีกทีทำไมหน้าจอไม่ขึ้นมันไม่งงจังเลย ไปปักหลวงหรือเปล่า เมื่อกี้ก็ขึ้นอยู่ดีๆนะหน้าจอตอนนี้ไม่ขึ้นไปแล้ว เป็นงง กลับไปที่ทิเบตมาอีกคนครับ ทิเบตห้าทับสองเข้ามาอีกคน ก็มีทั้งหมดตอนนี้หก เจ็ดคนแล้วครับ มาดูตามหน้าจอนี้กันแล้วกันนะครับ นะครับมีอยู่สี่หัวข้อ นะครับ มาดูพลังงานที่ครูมอบหมายไว้ก่อนนะเดี๋ยวลืม พูดไปเพลินแล้วจะลืมนะ ให้นักเรียนเขียนภาพไทย ตัวละครในวรรณคดีแบบลายเส้น หรือแบบอื่นๆตามความถนัดนะครับลงในกระดาษที่แนบมาพร้อมนี้กระดาษด้านหลังนะครับด้านหลังแผ่นที่ใบงานให้ไป ภาพไทยก็ไปดูตัวพระตัวนางตัวยักษ์ตัวลิงคุณมีตัวอย่างให้ดูนะครับ มีตัวอย่างให้ดู ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวไลน์มาโทรมาก็ได้เดี๋ยวคุณจะส่งภาพไปให้นะครับ พระนางยักษ์ลิงอย่างเงี้ย นะครับอย่างนี้ตัว ตัวเดียวก่อนนะตัวเดียว ที่มาของลายไทย ก็จะตั้งแต่นิ้วนิ้วมือหูตาจมูกปากนี่ครับตัวท่านบอกกษัตริย์กษัตริย์ใน ภาพไทยนะกษัตริย์บนฟ้านะไม่ใช่กษัตริย์ ภาพไทยตัวพระนะครับตัวพระ จะมีตัวนาง ตัวนาง ก็จะมีตัวผสม ไปใบหน้าของ ของตัวพระนะ พระรามอันนี้พระราม พระรามพระลักษณ์ทศกัณฐ์สุครีพหนุมานนึกออกไหมสมัยเราเรียน ตอนอยู่ก็จะมีลายไทยไม่เกี่ยวข้องลายกระจัง กระจังรวน ลายลายต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในชฎามงกุฎลายกระหนกอย่างเงี้ย นะครับเข้าไปอยู่ในชฎาในมงกุฎลายเถาต่างๆให้ประกอบเป็นภาพไทยแล้วก็ไปดูในนางฟ้า นางฟ้าหน้าตาอย่างเงี้ยโปรยดอกไม้นางเมขลานาง อะไรที่ เรียกว่านางฟ้าเขาแต่งตัวดูครึ่งเดียวนะครับครึ่งหนึ่งก็ให้เห็น นี่ครับนางฟ้าเต็มเต็มตัวนะ นางฟ้านางเมขลานางอัปสรนาง อะไรบ้างอะในวรรณคดีนะครับ นี่คือภาพไทยนักเรียนไปเขียนภาพไทยตัวเดียวนะจะเขียนเป็นตัวเดียวหรือเขียนเป็นหลายตัวเขาเรียกว่าพันตู พันตูนี่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันก็ได้นะครับเป็นเรื่องราวก็ได้ ตัวเดียวก็ได้เรื่องราวก็ได้พันตูก็ได้ลายเส้นก็ได้ เอกรงเอกรงคือระบายสีเดียวแล้วก็ตัดเส้น ให้น้ำหนักสีได้นะสีเหลืองก็เหลืองเข้มเหลืองอ่อนเหลืองจางอยู่ในเหลืองนั่นแหละออกส้มๆหน่อยก็ไม่เป็นไรฮะใกล้ๆเหลืองแล้วก็ตัดเส้น ด้วยพู่กันหรือ เมจิกก็แล้วแต่ถนัดนะแต่ปกติเขาใช้พู่กันนะถ้าไปแข่งขันเนี่ยเมจิกไม่ได้เลย ตัดเส้นแล้วก็เอกรงก็พหุรงพหุรงมีหลายสีนะครับ มันจะโทนเขียวโทน อ่ามีหลายสีแต่ แต่เอกรงนี่สีเดียวนะจะสีเขียวก็เขียวฟ้าก็ฟ้าเหลืองก็เหลืองส้มก็ส้ม แต่พหุรงนี่หลายสี นะ เสื้อผ้าสีหนึ่งตัวสีหนึ่งก็ตัดเส้นเหมือนกันนะครับ นะครับแล้วก็ภาพไทยประเพณีประเพณีนี้ก็ตัดเส้นนะ ภาพปาดเรียบตัดเส้นเป็นเรื่องราวนะครับ ก็ตัดตามถนัดนะครับ ล่างเสร็จแล้วก็ลบลบเสร็จแล้วก็ลงหนักๆนะลงเส้นต้องลงหนักนะคมปิดเนี่ย ใช้เมจิกหรือใช้ดินสอ สี่ บี ก็ได้เอาคมเลยนะ คมแบบลากครั้งเดียวจบไม่ต้องลากเขี่ยเราไม่เหมือนวาดภาพสเก็ตภาพเขาเรียกภาพสากล อันนี้เป็นเป็นภาพ ภาพไทยนะ มันจะไม่มีเงาส่วนใหญ่จะไม่มีเงาตัดเอาวารีมาอีกคนนะ วารี อะไรแม่โขงเหรอ ได้ข่าวว่าอยู่กรุงเทพมายังวารี วารีครับมาจากกรุงเทพยัง ไม่ตอบเลย วารี
หนูอยู่
อยู่ไหน
เลยค่ะ
เออ แล้วส่งงาน อ่าส่งงานทางไลน์ใช่ไหม
ลบ ใช่ค่ะ
เออได้ยินข่าวรู้แล้วทราบแล้วเดี๋ยวตรวจให้ไม่เป็นไร
ค่ะ
ที่แจ้งมา
ค่ะขอบคุณ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากที่แจ้งมาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าผมไม่แจ้งเลยอ่ะอยู่
ค่ะ ค่ะ
เอาพูดเรื่องลายไทยภาพไทยนะครับตอนนี้ครูครูมีแขกนะครับครูจะสอนอีกสักพักหนึ่งท่านผู้อำนวยการสองท่านมาหาครูที่บ้านคงจะมีธุระปะปังผู้อำนวยการเก่าอยู่ทักตะแบกคนหนึ่งแหละ กับผู้อำนวยการผู้อำนวยการอยู่นาไรเดียวนะเขาเข้ามาหาครูที่บ้านนั่งรออยู่ข้างนอก อ่าก็จะพูดเรื่องภาพไทยให้นักเรียนไปทำภาพไทยในใบงานนะครับในใบงานใบงานที่ห้าหกนะครับสัปดาห์ที่ห้าสัปดาห์นี้ กับสัปดาห์ที่หกเราจะมีกันสองเรื่องนะแค่นี้ไม่เกินนี้นะม ห้าครูรู้อยู่ว่า เรียนแล้วมันจะจบไม่มีเรียนต่อศิลปะไม่มีแล้วครับศิลปะจะจบแค่ม ห้า กูจะให้งานไว้สองชิ้นคือภาพไทยกับ ภาพล้อภาพล้อยังไม่พูดถึงนะเป็นสัปดาห์ที่เจ็ดแปดนะ วันนี้สัปดาห์ที่ห้าวันที่สองและสัปดาห์ที่หกวันที่เก้านะครับ ครูจะพูดเร็วนะ เดี๋ยวนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ไปทำภาพไทยในใบงานหรือหากระดาษอื่นก็ได้กระดาษที่ดีกว่านี้แต่ถ้ามันใกล้เคียงจะระบายสีจะลายเส้นนะก็แล้วแต่ ถ้าไม่เข้าใจก็ไป search ในเน็ตนะเรื่องภาพไทย หรือถ้าสงสัยก็ส่ง ข้อความส่งไลน์ส่ง โทรศัพท์มาหาครูแล้วครูจะส่งไปทางไลน์นะส่งไลน์ไปทางไลน์แล้วก็ปริ้นเอา วาดให้เหมือนวาดให้สวยนะให้สวย ตัวนี้มีใครสงสัยอะไรไหมครับ กมลพันธ์วารีวิภาวดีทิเบตนพรัตน์ปริตาวรินทร์และสุปการมีใครสงสัยอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ มีใครไหมครับ คนอื่นมีไหมครับ สุปการไม่มาเอาต้น ชมพู่มะเหมี่ยวล่ะเมื่อวานมันจะมาตอนเย็นไม่ใช่เหรอ จะมีโมอไซค์มาอย่างเงี้ยเลย เอาแค่นี้ก่อนนะครับงั้นครูจบไปเพียงเท่านี้ก่อนยังไงก็ฝากมอบหมายงานขอบใจทุกคนนะที่เข้ามาเรียนวันนี้เยอะเลย เห็นแปดคน ดีแล้วครับตั้งใจเรียนให้จบให้มีงานทำ หลังบ้านครูนี่รถใหญ่วิ่งเข้าเยอะเลยเนี่ยดูรถอะไรวิ่งหลายวันแล้วเนี่ย สงสัยจะมีโรงงานเกิดขึ้นเห็นไหม โรงงานก็จะมีเสมียนมีเจ้าหน้าที่ต่างๆในหลังบ้านครูนี่แหละวิ่งเข้าหน้าบ้านครูเนี่ย โรงงานอะไรใหญ่มากเลยรถแต่ละแต่ละคันใหญ่โตมากเราก็จะมีงานทำที่ใกล้บ้านแต่ต้องมีความรู้นะครับเงินเดือนจะได้เต็ม ไม่ต้องไปสหฟาร์มไกลละอยู่แค่บ้านเรานี่แหละ เดี๋ยวไปสืบดูก่อนน้องแดงก็มีโรงงานสร้างเสร็จนานแล้วตรงไอ้ที่เขาซื้อไม้ตรงโรงปูนเก่าไม่รู้โรงงานอะไรยัง ยังไม่ได้ยินข่าวรับคนงาน หลังบ้านคุณก็อีกที่หนึ่ง แล้วก็ติดบ้านครูนี่ทำเสร็จแล้วเป็นโรงงาน ดองผลไม้ทั้ง หลายทั้งแหล่นะครับ ยังไม่ได้เปิดตัวเต็มที่ก็ฝากเรียนให้จบนะครับจะได้มีงานทำ ที่ดีแล้วก็มีเงินเดือนตามวุฒิที่ความรู้เรามีมา ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ